สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ค่ะ แล้วก็อยู่กับน้องมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมี่อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ พี่ๆบอกเลยว่ารถเข้าใหม่เยอะมากๆ มาเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ค่ะ บอกเลยนะคะพี่ๆที่สนใจนะคะ จะได้ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้ไปเลย เก้ากไก่สเสือ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด นะคะ กรุงเทพมหานคร ตัวนี้นะคะไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มีไฟวิ่งกลางวันให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะกระจกข้างกับตัวจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนี่นี่ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ตัวกระจกนะคะเป็นของ Toyota แท้เลยนี่ มามีให้ดูที่ตัวล้อนะคะ ให้ดูตัวล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปียาง สองพันสิบสี่ ใช่ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ขนาดยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบ สิบหก นะคะคันนี้ อ่ามีให้ดูภายในนะคะ บอกเลยว่าภายในใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการทำอะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ ที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวทางหนูนะคะ ก่อนจะส่งรถให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ จะมีการล้างทำความสะอาดทั้งสปาเบาะทั้งอะไรนะคะ ทุกอย่างให้พี่ๆก่อน พี่ๆจะได้มารับรถนะคะ บอกเลยว่าสะอาด ได้รถที่ราคาถูกแต่อยู่ในแบบว่า สภาพมือหนึ่งนะคะ รถราคาถูกแต่ได้แบบรถสภาพนางฟ้ามือหนึ่งไปเลยนะคะ มาเรามาดูไฟท้ายกันดีกว่า นี่อย่างที่มี่บอกนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับรถ ตัวจับประตูนะคะ ก็สีเดียวกับรถเหมือนกันเนาะ ตัวไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาดีไซน์สวยมากๆเลย มาตัวโลโก้ครบนะคะ ตัวโลโก้ครบ Vios นะคะ แล้วก็ตัว Toyota เนาะ มาพี่ๆเดี๋ยวมี่พามาดูตัว ข้างในรถกันนะคะ นี่ให้ดูตัวกระจกก่อนเลยว่าเป็นของ Toyota แท้นะคะ ไม่มีการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ มาเรามาดูตัวน็อตเสาบีกันดีกว่าค่ะ ตัวน็อตเสาบีนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีให้พี่ๆดูชัดๆได้เลย ถ้ามันมีการขยับเขยื้อนนะคะ พี่ๆจะเห็นได้เลยว่าสีมันจะไม่เท่ากัน แต่นี่คือสีเนียนกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเดิมๆเลยไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะคะ อย่างข้างล่างก็มีเหมือนกันนะคะอามี่ให้ดูแผ่นเพจใกล้ๆ อ่ะเดี๋ยวมี่ให้พี่ๆดูตัวนี้เลยนะคะ แป๊บนึงนะคะพี่ๆ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเม็ดอาร์ค่ะพี่ๆบอกเลยว่าเรียงสวยแน่นอนไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยว่ารถจะมีการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นหรือเปล่าเนาะ โอเคมา ภายในนะคะออกแบบด้วยสีดำเนาะแล้วก็เป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัดด้วยลวดลายแบบนี้เลยเหมือนไอ้นี่เหมือนรังผึ้งเลย เหมือนตัวในรังผึ้งเลยนะคะ นี่ให้ดูชัดๆเลย ตัวข้างๆนะคะมีที่วางแก้วอะไรไหมครบจบแล้วเรียบร้อยเนาะเรามาที่ตัวข้างหลังเลยดีกว่าค่ะนี่ตาโตโยต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาเรามานั่งข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะสูงร้อยหกสิบเจ็ดบอกเลยว่านั่งสบายมากๆค่ะพี่ๆ ตัวเบาะนะคะ ก็นิ่มไม่ไม่ไม่ได้แข็งหรืออะไรนะ บอกเลยว่านิ่มมากๆ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ มี่รู้สึกว่านั่งสบายมากเบาะกระชับสรีระมากๆเลยนะคะ ข้างหลังมีที่วางแก้วอะไรให้พร้อมนะคะ ข้างข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ออกแบบสไตล์เดียวกันเลย ไปดูฝั่งโน้นกันบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งนี้นะคะ เหมือนกันไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ให้ดูว่าเดิมๆทั้งคันเลย ฝั่งคนขับก็เหมือนกันค่ะ นี่ มาเดี๋ยวมี่พาดูท้ายรถกันเลยนะคะ เรามาดูท้ายรถดีกว่าว่ากว้างขวางขนาดไหนนะคะ ให้ดูท้ายรถชัดๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้ตัวรถรุ่นนี้นะคะ เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่า ขออภัยค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจเป็นรถตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าพี่ๆจะได้รถสวยๆ ราคาถูก แต่ว่ารถในสภาพป้ายแดงแต่ราคามือสองนะคะ บอกเลยว่าทะเบียนนี้สวยมากค่ะ เก้ากไก่สเสือเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะคะ กรุงเทพมหานครมา เรามาดูข้างหลังกันเลยนะคะ ข้างหลังบอกเลยว่ากว้างมากๆค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมี่ให้ดูนะ นี่ มาเรามาดูตัวน็อตกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรทั้งสิ้นมีให้พี่ๆดู ใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าทางเพชรยนต์นะคะ ไม่มีการรับรถที่ชนมาหรือจมน้ำนะคะ บอกเลยว่ารับซื้อคืนนะคะ รถเทิร์นนะคะ ก็รับนะคะพี่ๆเทิร์นแล้ว แบบว่าบอกเลยว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ พวกยางอะรงอะไหล่มีให้หมดเลยนะคะ ครบอยู่ในนี้แล้วเนาะ มาเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่ๆเขาเรียกว่าสีซีลทางมะพร้าวเปลือกไข่นะคะ เป็นสีเปลือกไข่เนาะ ถ้าเป็นสีแบบว่า ถ้าเป็นสีที่ไม่ใช่สีเนี้ย เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีสีซีลสีขาวเปลือกไข่ บอกเลยว่ามีการทำอะไรใด ๆ มาแน่นอนเนาะ โอเคมา เห็นไหมคะ อย่างที่มี่บอกว่าตัวจับตัวจับประตูสีเดียวกับตัวรถเลย ตัวจับประตูสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่กระจกของ Vios นะคะ ให้ดูได้เลย Vios ให้ดูไฟเนาะ บอกเลยค่ะพี่ๆสวยมากๆนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ ทักมาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ มาขออนุญาตขึ้นไปนั่งอยู่บนรถนะคะ ขออนุญาตปิดประตูสักครู่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมีขยับกล้องก่อนโอเคมา ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีกระจกทั้งหมดสี่บาน มีออโต้หนึ่งบานนะคะ ปุ่มเปิดปิดล็อกอะไรใช้ได้ปกติเลยนะคะ ตัวล็อกกระจกก็ใช้ได้ปกตินะคะ แล้วก็มีตัวล้อกันมีตัวกันลื่นมาให้นะคะ แล้วก็มีที่ปรับกระจกอะไรให้เรียบร้อยพับเก็บตรงนี้ได้เลยเนาะ มาโอเค เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่า นี่ขออนุญาต หยิบกุญแจรถแป๊บนึง อ่ะเรามาดูที่เลขไมล์กันดีกว่าค่ะ พี่ๆเห็นเลขไมล์ไหมคะ เลขไมล์แปดหมื่นแปดพันนิดๆเท่านั้นเองค่ะพี่ๆ กับราคาที่คุ้มค่ามากนะคะ ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง มี่บอกเลยนะคะ ว่าคุ้มมากๆกับไมล์หลักหมื่นนะคะ บอกเลยว่าที่สุดแล้วนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยตัวสามก้านนะคะ พี่ๆ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์บันไดนะคะ นี่ลื่นๆเข้าได้อย่างนี้เลยง่าย ๆนะคะ เท้าเหยียบเบรกจิกซะโอ้โห <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นตัววิทยุนะคะ อยู่รับรองรับ ยู เอส บี เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวแจ็คด้วยเนาะ แล้วก็ จะมีตัวแอร์นะคะ แอร์ก็ยังเป็นโหมดแบบปรับมืออยู่อย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าแอร์เย็นมากกระจายเร็วมากค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี ระบบความปลอดภัยนะคะ จะมี เอ บี เอส อี บี อี บี ดี นะคะ ถุงลมนิรภัยด้านหน้าด้านข้างด้านเข่าของคนขับนะคะ พี่ๆนี่ มีให้ดูชัดๆเลยนะคะ มาเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะช่องเก็บของนะคะใส่เอกสารอะไรตรงนี้ได้หมดเลย มีช่องเล็กๆมาให้ด้วยนะคะ ข้างๆนะคะ มีที่วางแก้วอะไรให้เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่จุดเดียวข้างบนก็มีนะคะ พี่ๆนี่ ตัวนี้ก็มี ขออนุญาตปิดก่อน มาตัวเบรกมือนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องวางหนังสือโทรศัพท์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตัวช่องใส่ของนะคะ มีให้ที่วางแขนมีให้อะไรครบเรียบร้อยหมดเลยนะคะ ส่วนตัวฝั่งคนขับนะคะ บอกเลยว่ามีที่ใส่แก้วเหมือนกันนะคะ มีทั้งสองข้างเลยเหมือนฝั่งฝั่งนู้นเลยนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ พี่ๆบอกเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ พี่ๆบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆกับทะเบียนที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียน เก้ากไก่สเสือ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด นะคะ พี่ๆ เพราะว่าเลขมาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน นิดๆเท่านั้นเอง แต่ราคาคุ้มมากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะ พี่ๆบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน แล้วก็ขับสบายด้วยนะคะ คันนี้มีบอกเลยว่าแอร์เย็นเร็วทุกอย่างไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ก่อนมี่จะส่งรถให้ลูกค้าดูทุกท่านนะคะ จะมีการตรวจทั้งหมด สองร้อย กว่าจุดนะคะ แถมจะมีสปาเบาะนู่นนี่นั่นอะไรให้ด้วยนะคะ โอเคมาเราไปต่อกันที่หน้ารถกันเลยดีกว่า ขออนุญาตดับเครื่องก่อน โอเค ขออนุญาตดับเครื่องมีขออนุญาตเปิดหน้ารถสักครู่หนึ่งนะคะ มาเราไปที่หน้ารถกันนะคะ โอเค ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะคะ มาค่ะพี่ๆมาต่อกันที่หน้ารถเลยนะคะ บอกเลยว่า ตัวเครื่องนะคะเดิมๆมาเรามาดูที่ตัวน็อตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆมีให้พี่ๆดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะ ว่าตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยว่าฝากระโปรงเดิมๆไม่มีการชนไม่มีอะไรมาทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆอ่ะนี่ตัวน็อตใกล้ๆเลยนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะยังสวยๆใหม่ๆเหมือนมือหนึ่งเลยอยู่เลยนะคะ พี่ๆตัวนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ สิบหก วาล์วสี่สูบค่ะพี่ๆคันนี้บอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ให้ดูได้เลยว่าทางเพชรยนต์นะคะ ไม่ได้รับซื้อรถชนหรือรถเปลี่ยนหรือทำอะไรมาทั้งสิ้นนะคะ ทางเรานะคะรับรถ turn ด้วยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าไวมาก turn รถไวมากรู้ราคาเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที ค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ พี่ๆพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวรถรุ่นนี้นะคะ สามารถทักมาหามี่ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ พี่ๆแล้วก็ทางมี่นะคะ มีรับประกันมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจเช็ครถอีกทั้งหมด สองร้อย กว่าจุดนะคะ แล้วก็มีการทำสปาเบาะ เอ่อล้างรถขัดเงาทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่าพี่ๆจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ในตัวรถรอบตัวรถเลยนะคะว่า สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะกับไมล์แค่ แปดหมื่นแปดพัน นิดๆนะคะ แปดหมื่นแปดพัน นิดๆกับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้ สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือถ้าสมมติพี่ๆไม่สะดวกมาที่ศูนย์ใช่ไหมคะ สามารถทัก สามารถ add ไลน์มี่มาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้โทรได้ด้วย add ไลน์ได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าทักมาปุ๊บอยากดูรถคันไหนตัวรุ่นไหนนะคะมี่จะพาวิดีโอคอลแบบตัวต่อตัวสดๆเลยนะคะ โอเคงั้นมี่ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ๆสวัสดีค่ะ